วิธีแกะแก้วมังกรให้เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเริ่มจาก ส่วนที่แดงก่อนเลยนะคะ เราปาดเลยนะคะ ให้เป็นรูปแบบแหลมๆนะคะ โดยรอบๆเลยค่ะ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามีดนะคะ แกะออกนะคะ เราจะทำเป็นชั้นๆๆตลอดเลยนะคะ เริ่มจากสีแดงก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ แต่งให้เนียนเลยค่ะ แล้วเพราะเราจะเริ่มกลีบต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ เราปาดออกก่อนเลยนะคะ ก็ออกมาได้ลักษณะแบบนี้เลยจ้านะคะ แล้วก็แต่งให้เนียนก่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกลีบต่อไปกันเลยนะคะเราเริ่มกลีบต่อไปเลยค่ะเอาปาดให้เป็นกลีบมนๆนะคะ เอามีดแกะออกนะคะ เราจะทำแบบนี้โดยรอบๆเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะเราปาดออกเลยจ้านะคะ แล้วต้อง ปาดครั้งเดียวให้แบบขาดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ ตัวแก้วมังกรเขาช้ำนะจ๊ะ เพราะอันนี้ก็งอมพอสมควรนะคะอันนี้ค่ะ ปาดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ปาดรอบๆเลยจ้า ค่ะ นะคะเขาจะได้มุมของเขาเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มกลีบต่อไปนะเขาเรียกว่าสับหว่างเลยจ้านะคะ สับหว่างนะคะทำกลีบมนๆสับหว่างลงไปค่ะ เราจะทำ กลีบลึกลงไปเลยนะจ๊ะ ค่ะ จะได้ดูแล้วซ้อนสวยนะคะนี่ค่ะ เอานะคะ แล้วเราก็ดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ถึงตรงดอกตูมหรือแกนกลางนั่นเองนะคะ เรา เอามีด ปาดออกเลยนะคะ แกะนี่ค่ะ แกะออกเลยนะจ๊ะ เราจะทำจนกระทั่งแบบเหลือแกนกลางเป็นดอกตูมนะคะ ค่อยๆเบามือนะคะ เพราะอันนี้เป็นแก้วมังกรที่ค่อนข้างจะสุกนิดนะคะนี่ค่ะ เขาจะได้ออกมาในลักษณะกลีบซ้อนและได้ลักษณะที่สวย